กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ก็คือวันนี้ผมจะมาสอนโหลดตัวรันสคริปต์รู้อยากรู้ไหมของเกมอะไร ก็คือเกมโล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  Roblox นะครับ โอ้โห ไปดูกันเลย let's go อ่ะนะครับ ก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับ บอกว่าแจกตัวรันล่าสุดนะครับ แล้วก็หาคลิปนี้ให้เจอนะครับ กดเข้าไปเลยครับ เออ ทุกคนไม่ต้องหาหรอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คลิปนะครับ กดอ่าน เอ้ยไม่ใช่ กดไอ้นั่นน่ะ กดไอ้เนี่ยเพิ่มเติมตอนนั้น เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงไอ้คำอธิบายตรงนี้นะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทุกคน อ่ะพอทุกคนเข้ามาที่ลิงก์ผมเสร็จใช่ไหมทุกคนก็รอที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ฮะเดี๋ยว มันจะขึ้นมาหน้านี้ ให้ทุกคนกด YouTube เดี๋ยวนะทุกคนผมขอห่มผ้าห่มก่อนอ่ะพอเข้ามาแล้วให้กดไลค์เดี๋ยว กดไลค์เออ กดไป Google Chrome นะทุกคนอ่ากดการระบาดนะอ้าวกดติดตามไปก่อน กดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยไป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 กดติดตามแล้วกดย้อนกลับมาที่หน้าเดิมเดี๋ยวนะทุกคนมันมันมั่วแล้วมันมั่วแล้วอ่ะให้ทุกคนกดดาวน์โหลดอันนี้นะนี่จะเขียนว่า Data ให้ทุกคนกดดาวน์โหลดสำหรับผมไม่ดาวน์โหลดนะครับ มันจะเขียนว่าดาวน์โหลดต่อไปให้ทุกคนน่ะกดดาวน์โหลดต่อไปได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะอ่ะเอาอันนี้แล้วกันอ่ะไม่ได้อ่ะไม่ได้อีกอ่ะไม่ได้อีกอ่ะไม่ได้อีก อ่ะ Roblox อ่ะ เดี๋ยวนะ พอทุกคนเจอ Roblox แล้วใช่ไหมครับ ให้ทุกคนกด กดแตะทีนึงนะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าเกิดมันขึ้นว่า ให้อัปเดต ให้ทุกคนไปลบตัวเกมออกก่อนนะครับ คือตัวเกมเก่านะครับ ให้เราลบออกก่อนนะครับ นั่นแหละ อ่ะ สมมุติมันขึ้นคำว่าติดตั้งแล้วให้ทุกคนติดตั้งแล้วเข้าเล่นเกมได้เลยครับ คลิปนี้เสียงเบาหรือเสียงยังไงก็ไม่รู้นะครับ ปกติผมลงคลิปแล้วมันเสียงเบาผมก็เลยต้องตะโกนอย่างนี้นะครับ อ่านะครับ บ๊ายบายนะครับ ฝากติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ นี่ครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Channel ด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บมั่วจุ๊บมั่ว รักทุกคนนะครับ บ๊ายบาย